สวัสดีครับสมาชิกทั้งหลาย สมเด็จเกศไชโยเกศชั้นครับ พิมพ์นิยม สมาชิกดูครับความแตกลายงาครับแตกเป็นพุทธศิลป์นะครับ ใบหูสวยครับ ดูครับดูเนื้อมวลสารครับ ดูการแตกลายงาของ สมเด็จ ชั้น1 2 3ครับจะมีแม่พิมพ์ตำหนิอยู่ชั้นที่3ข้างซุ้มนะครับผม แล้วชั้น1 2 3 4 5 5กับ6กับหัวจะแยกออก ชั้น5จะแยกเลี้ยวขวาชั้น6เลี้ยวซ้าย ชั้นที่7นี่เลี้ยวซ้ายครับผม ครับ ชั้น7ทะลุ ถึงซุ้มครับ แต่เพราะความเก่านานครับผมมันเลย มีการกล่อยออกไปบ้าง จะให้เต็มอย่างพระที่ ก็ไม่ใช้งานมันเป็นไปไม่ได้ครับสมาชิก ดูครับความเนื้อ สมเด็จเกศชัย